สามอย่างนี้รู้แล้วตามด้วยวิธีทำนิ่วในถุงน้ำดีนะพี่น้องก็สิดีขึ้นตามลำดับมันสิกลมกล่อมพอดีเลยแซ่บอีกต่างหาก สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ นิ่ว นิ่วในถุงน้ำดีน่ะนะ ผู้ใดเป็นหรือว่ารู้ว่าผู้ใดเป็นก็นำไปแชร์นำไปบอกเพิ่นได้นะครับด้วยสูตรสมุนไพรง่ายๆขอแค่ทำตามและทำเป็นประจำอาการที่ว่าอาการของ นิ่วในถุงน้ำดีนะพี่น้องก็สิดีขึ้นตามลำดับนะครับ ว่าแล้วได้ไปเบิ่งโตสมุนไพรและส่วนประกอบพร้อมวิธีทำและวิธีกินนี่คือใบและยอดอ่อนของสมุนไพรนะพี่น้อง นี่เถามันเครือบอระเพ็ดหรือว่าเครือก่อหอบ้านเฮานะครับนี่นะ ส่วนที่เฮาตัดมาได้นะครับเครือบอระเพ็ด แล้วส่วนประกอบง่ายๆคือหนึ่งบอระเพ็ดสองน้ำผึ้งนะพี่น้อง แล้วก็สามมะนาวนะครับสามอย่างเท่านี้แก้นิ่วในถุงน้ำดีได้ดีมากนะครับสามอย่างนี้รู้แล้วตามด้วยวิธีทำ เทน้ำห้อนใส่แก้วนะพี่น้องเนาะ ใส่แก้ว หรือสิต้มบอระเพ็ดใส่ในหม้อน้ำห้อนนี่เลยก็ได้นะพี่น้องอันนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับโดยน้ำห้อนนี่เขาสิใส่ประมาณหนึ่งถ้วยกาแฟนะครับประมาณเขากินกาแฟนะพี่น้องนะแล้วเขาเอาบอระเพ็ดชิ้นน้อยๆที่เขาหั่นไว้นะพี่น้องนะจากห้าหกชิ้นกะประมาณเอานะพี่น้องนะย่อนใส่ลงไปเลยนะครับตามด้วยมะนาวสองซีกนะพี่น้อง กะทุกอย่างกะประมาณเอานะพี่น้องนะครับย่อนลงไป แล้วก็เติมน้ำผึ้งตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ สำนี้ก็ถือว่าเสร็จนะพี่น้องเนาะเขาก็ค้นให้มันเข้ากัน ค้นให้เข้ากันรอประมาณจาก สามสี่ นาทีนะพี่น้องนะปล่อยให้บอระเพ็ดปล่อยให้มะนาวออกโตก่อนนะครับ วิธีการกินให้กินวันละสาม สองสามเวลานะพี่น้องคือก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะครับวันละสองสามครั้งนะครับก่อนหรือหลังอาหารไม่มีปัญหา รสชาติก็สิออกขมนิด ไปเปรี้ยวนิด หอมหวาน น้ำผึ้งนะครับ สิซิมให้เบิ่งกินง่ายนะพี่น้องมันสิกลมกล่อมพอดีเลยแซ่บอีกต่างหากนะครับ หอม เอ้ยฮ้อน <laughs> นี่คือวิธีแก้นิ่วในถุงน้ำดีบ่ต้องมาถามหรอกว่าโดนบ่จักมื้อกินไปเรื่อยๆนะพี่น้อง อันนี้มันก็สิคอยไปกัดไปเซาะไอ้นิ่วนะครับก็สิละลายออกมาทางเหี่ยว กินเป็นประจำนะโดนเท่าใดบ่รู้ <laughs> สูตรนี่มันดีต่อร่างกายของเขาหลายๆอย่างหลายๆด้านนะพี่น้องบ่ว่าอายุวัฒนะกินข้าวแซ่บบ่อ่อนบ่เพลียนะไอ้ดีเลียกระตุ้นร่างกายร่างกายแข็งแรงอยู่ประจำไผเป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็ บ่ยากเลยที่สิดูแลร่างกายเจ้าของนะพี่น้องขอให้กินเป็นประจำกินทุกมื้อเท่านั้นเอง อันนี้มันก็สิ คอยละลายคอยหายไปเรื่อยๆนะพี่น้อง อันนี้ดีขึ้นแน่นอน ไออาการของของที่ว่านะครับ ของเขานะครับ บ่ต้องเสี่ยงบ่ต้องเสียเงินมากมาย ร่างกายของเขาก็ดีขึ้นด้วยสมุนไพรบ้านเขาเนาะครับเนาะสวัสดีครับ